สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Health and Beauty Life สุขภาพดีสร้างได้ด้วยตัวคุณ วันนี้เรามีสาระดีๆเกี่ยวกับอาหารหลัก ห้า หมู่ประโยชน์ที่ควรรู้ต่อสุขภาพมานำเสนอกันค่ะ แต่ละหมวดหมู่ได้มาจากแหล่งไหน และทำหน้าที่อะไรกันบ้าง ไปฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ หมวดหมู่แรกที่เราจะมาทำความรู้จักกันนั้นก็คือโปรตีนค่ะ โปรตีนเป็นธาตุอาหารที่สำคัญที่สุด ให้พลังงานซึ่งจำเป็นต่อการทำงาน ช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ ทำให้ร่างกายเจริญเติบโต เป็นส่วนสำคัญอันดับสองรองจากน้ำเลยค่ะ ส่วนแหล่งอาหารที่ให้โปรตีนนะคะ ได้แก่เนื้อสัตว์ นม ไข่ ถั่ว นอกจากนี้จุลินทรีย์ ยีสต์ สาหร่าย เห็ด และแมลงที่กินได้ก็เป็นแหล่งโปรตีนที่ดีเช่นกันค่ะ ส่วนประโยชน์หลักๆของโปรตีนนะคะ มีหน้าที่สร้างใยคอลลาเจนใต้ชั้นผิวหนังในร่างกาย ทำให้ผิวหนังของเรามีความยืดหยุ่น ช่วยปกป้องริ้วรอยก่อนวัย ช่วยประสานแต่ละเซลล์ให้ยึดติดเป็นเนื้อเดียวกัน และยังช่วยเพิ่มความแข็งแรงของเซลล์ผมและเล็บของเราด้วยค่ะ หมวดหมู่ที่สอง คาร์โบไฮเดรต คาร์โบไฮเดรตนะคะ เป็นสารอาหารที่เป็นแหล่งพลังงานที่สำคัญ คาร์โบไฮเดรต หนึ่ง กรัม ให้พลังงานเท่ากับ สี่ กิโลแคลอรี่เลยค่ะ ส่วนแหล่งอาหารหลักๆที่ให้คาร์โบไฮเดรต ได้แก่ ข้าว แป้ง น้ำตาล เผือก มัน และขนมปัง สารอาหารเหล่านี้ล้วนให้คาร์โบไฮเดรตค่ะ ส่วนประโยชน์หลักๆของคาร์โบไฮเดรต ให้พลังงานและความร้อน ช่วยให้ร่างกายนำไปใช้ประโยชน์มากที่สุด ส่วนที่เหลือจากการใช้จะเปลี่ยนเป็นไขมันสะสมในร่างกายค่ะ หมวดหมู่ที่สาม เกลือแร่หรือแร่ธาตุ เป็นสารอาหารที่ร่างกายต้องการและขาดไม่ได้ เพราะเป็นส่วนประกอบของอวัยวะและกล้ามเนื้อ เช่น กระดูก ฟัน เลือด นอกจากนี้แร่ธาตุยังช่วยในการควบคุมการทำงานของอวัยวะต่างๆ ให้ทำหน้าที่ปกติ เช่นการทำงานของกล้ามเนื้อและระบบประสาท นอกจากนี้ยังช่วยควบคุมความสมดุลของน้ำในการไหลเวียนของของเหลวในร่างกายด้วยค่ะ ส่วนแหล่งอาหารที่ให้เกลือแร่หรือแร่ธาตุนั้นได้แก่พืชผักชนิดต่างๆค่ะ ส่วนประโยชน์ของแร่ธาตุนะคะ ช่วยในเรื่องของความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ ฟัน ทำให้เราผิวพรรณสดใส ระบบการย่อยอาหารและการขับถ่ายเป็นปกติค่ะ หมวดหมู่ที่สี่ วิตามิน เป็นสารอาหารที่ร่างกายของเราต้องการในปริมาณน้อย แต่ก็ไม่สามารถขาดได้ ถ้าขาดจะทำให้ระบบร่างกายของเราผิดปกติ หรือเกิดโรคต่างๆได้ วิตามินแบ่งเป็นสองจำพวก ได้แก่ หนึ่ง วิตามินที่ละลายในน้ำ ได้แก่ วิตามินซี และวิตามินบีรวม สอง วิตามินที่ละลายในไขมัน ได้แก่ วิตามิน เอ วิตามินดี วิตามิน อี และวิตามิน เค ค่ะ ส่วนแหล่งอาหารที่ให้วิตามินได้แก่ผลไม้ชนิดต่างๆค่ะ ส่วนประโยชน์หลักๆของวิตามินนะคะ บำรุงสุขภาพเหงือกและฟัน สุขภาพปาก ช่วยทำให้ผิวหนังของเราสดชื่น ทำให้ระบบการย่อยและการขับถ่ายของเราเป็นปกติค่ะ หมวดหมู่ที่ห้าเป็นหมวดหมู่สุดท้ายที่เราจะมาทำความรู้จักกันนั้น คือไขมันค่ะ ไขมันทำหน้าที่ให้พลังงานเป็นส่วนประกอบหลักของไตรกลีเซอไรด์ ไขมัน หนึ่ง กรัมให้พลังงาน เก้า แคลอรี่ ขณะที่โปรตีนและคาร์โบไฮเดรตให้พลังงาน สี่ แคลอรี่เท่านั้นเองค่ะ ส่วนแหล่งอาหารที่ให้ไขมันได้จากทั้งพืชและสัตว์ ที่ประกอบไปด้วยไขมันทั้งอิ่มตัวและไม่อิ่มตัวในสัดส่วนที่ต่างกัน ดังนั้นในการบริโภคไขมันทั้งสองชนิดรวมกันไม่ควรเกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังงานที่ร่างกายได้รับทั้งหมดต่อวันค่ะ ส่วนไขมันอิ่มตัวและไขมันไม่อิ่มตัวแตกต่างกันอย่างไร มีข้อดีข้อเสียอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ไขมันอิ่มตัวเรียกง่ายๆว่าไขมันไม่ดี เป็นไขมันจากสัตว์และผลิตภัณฑ์จากสัตว์ เช่นไขมันสัตว์ ไขมันที่แทรกในเนื้อสัตว์ นม เนย ไขมันกลุ่มนี้นะคะ เป็นไขมันที่มีคอเลสเตอรอล และไขมันไตรกลีเซอไรด์ค่ะ ส่วนไขมันไม่อิ่มตัวเรียกง่ายๆว่าไขมันดี เป็นไขมันที่ได้จากพืช ยกเว้นพืชบางชนิด เช่นกะทิและน้ำมันปาล์มค่ะ ส่วนประโยชน์หลักๆของไขมันเลยนะคะ ช่วยในการดูดซึมของวิตามินที่ละลายในไขมัน ได้แก่ วิตามิน เอ วิตามิน อี วิตามิน ดี และวิตามิน เค และยังช่วยให้ความอบอุ่นแก่ร่างกาย นอกจากนี้ยังช่วยในการป้องกันการกระทบกระเทือนของอวัยวะภายในอีกด้วยค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะ คืออาหารหลัก ห้า หมู่ประโยชน์ที่ควรรู้ต่อสุขภาพที่เรานำมาเสนอกันค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดกระดิ่ง กดติดตาม ให้ Health and Beauty Life สุขภาพดีสร้างได้ด้วยตัวคุณด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ